รรคเพื่อไทยเขายืนยันนะว่า เขาเป็นพรรคเดียวเขาไม่มีสาขาแน่นอน ใครจะไปบอกว่าเป็นสาขาอะไรก็อย่าไปเชื่อ และสำหรับประชาชนยุทธศาสตร์ของประชาชนเนี่ยก็คือ ต้องเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งที่มั่นใจว่า จะมาแก้ปัญหาความยากจนในวันนี้ มาสร้างโอกาสให้เด็กไทยเยาวชนในวันหน้าเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้เรามีเสรีภาพมากกว่าการใช้ การควบคุมแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าต้องทุ่มไปที่พรรคเดียวที่มั่นใจแล้วพระประชาชนทุ่มไปที่พรรคเดียวชนะถล่มทลายเนี่ยสวก็ไม่กล้ายกมือ นะครับยกก็ไม่มีผล นะฮะวันนี้ประชาชนต้องวางยุทธศาสตร์ว่าไปดูเลยครับชอบพรรคไหนคิดว่าพรรคไหนจะเป็นพรรคที่มาแก้ปัญหาให้ตัวเราเองได้ให้ครอบครัวได้แล้ววันนี้แก้ปัญหาให้ประเทศศักดิ์ศรีก็ด้อยลงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไทยก็ด้อยลงศักดิ์ศรีประเทศก็ด้อยลงการศึกษาก็ด้อยลงระบบสาธารณสุขที่เคยดีมาก็ทำเส้นเละปั่นป่วนหมดแล้ว นะฮะการท่องเที่ยวก็พัง BSME ก็พังถามว่าแล้วจะเลือกต่อหรือว่าจะเลือกพรรคใหม่ที่ตัวเองคิดว่าพรรคใดพรรคหนึ่งที่ว่าไม่ใช่ ทุ่มคะแนนให้เป็นเต็มที่ถ้าวางยุทธศาสตร์อย่างเงี้ยผมว่าประเทศเปลี่ยนได้ ครับ